กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันอีกเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ADSV ยี่สิบสี่ นะครับผมแล้ววันนี้เนี่ย มีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับผม TWICE ได้ปล่อย Cry for Me เป็น concept film มานะครับผม ซึ่งมันมีแรงสังหรณ์ว่ามันจะมี MV คุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ผมโคตรตื่นเต้นผมพูดเลย แต่ผมพยายามสงบจิต สามสิบหก วินะครับอืมเป็นเหมือนหนาม เหมือนในโปสเตอร์นะครับ ดุบดุบแล้วก็จีโยคุณผู้ชมซานมีนะจีฮิวโมโหเท่โคตรทั้งสวยทั้งเท่คุณผู้ชม นายกอือหือคุณผู้ชมครับ เป็น สามสิบหก วิที่บอกว่ามาครบทุกคนนะครับผม Cry for Me ผมคิดว่ามี MV แหละคุณผู้ชม เป็น prediction ของผมนะ ว่ามี MV คุณผู้ชม อ่ะ แล้วก็จบด้วยลวดเป็นเหมือนหนามนะครับผมจากต้นไม้ ก็ประมาณว่า Cry for me นะครับผมก็เธอต้องร้องไห้เพื่อฉัน หนามนี้มันจะต้องแทงเธอนะครับผมนะ ฉันจะต้องเอาคืนอะไรอย่างนี้ เออ ก็นะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Twice Cry for Me Concept Film นะครับผม and and เนี่ยผมสงสัยว่ามันมันคือ and อะไรนะครับผม ก็เดี๋ยวเรารอดูพรุ่งนี้ว่าจะมีปล่อยมาตอนสี่ทุ่มอีกไหมนะครับผมก็ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะครับผมชอบกดไลค์แชร์กดแชร์นะครับ อยากให้ผมทำ react อะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้มามาไวเค็มไวมากนะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย